สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนิดนึงอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับมังงะสักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวๆกันนิดนึงนะก็คือวันนี้ก็คือสบายๆชิวๆแหละอยากจะมาคุยเรื่องมังงะแล้วก็เป็นของที่สะสมอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนอกจากเป็นตัวมังงะข้างหลังที่เห็นกันนะจะเห็นได้จากคลิปที่แบบผ่านๆมาต่างๆคลิปหลายๆคลิปเนี่ยผมจะมีแบบซื้อเป็นกล่องจุ่มกล่องสุ่มอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็มันจะไม่ได้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้สะสมเป็นแบบครบคอลเลกชันหรืออะไรนะชอบกล่องไหนก็จะหยิบมาเหมือนคอลเลกชันหนึ่งมีแบบ10แบบเนี้ยก็จะหยิบมาสักกล่องเดียวแค่นั้นแหละทีนี้ก็ผมมาได้ไปเปิดมังงะเป็น LC เรื่องใหม่มาของผมเองนะก็คือเปิดซื้อเป็นเรื่อง Black Jack ของทางพี่วิบูลย์กิจ Black Jack ปกสีดำๆมานะของอาจารย์ โอซามุนะครับทีนี้เนี่ยก็จากข่าวแว่วๆมาจากทางหลายๆช่องทางก็งานของอาจารย์แกเนี่ยจะมีมาอีก2เรื่องนะก็คือเป็นวิหกเพลิงฮิโนโทรินะครับก็จะเป็นการ์ตูนเก่าการ์ตูนแบบคลาสสิกอีกแล้วอ่ะแล้วก็เรื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง Astro Boy ไอ้หนูเจ้าหนูอะตอมนั่นแหละทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง iconic มากๆนะเรื่องนี้ ทีนี้เนี่ยผมเห็นตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปเดินเมกาพลาซ่าจำไม่ได้แล้วก็เห็นมาเป็นกล่องนี่เลยฮะ Astro Boy นะครับ Go Astro Boy Go นะครับอันนี้เนี่ย มี2แบบนะแต่ว่าเป็น Astro Boy เหมือนกันเลยของอาจารย์เทสึกะโอซามุนั่นแหละเอาง่ายๆคือกะจะซื้อมาไว้ก่อนแล้วก็เผื่อในอนาคตเนี่ยอาจารย์แกออกเป็นเจ้าหนูอะตอมอะไรมาเงี้ยเราก็จะได้มีแบบครบคอลเลกชันนิดนึงนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาชิลๆสบายๆมานั่งเปิดกล่องกันนิดนึงคลิปอาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนเนี่ยผมเอาเป็นกล่องแรกก่อนนะครับเกริ่นอีกนิดนึงนะครับนอกจากเป็นมังงะนะครับที่ผมชอบแล้วเนี่ยผมก็จริงๆอยู่หลายวงการโคตรๆอ่ะมันก็สะสมหลายอย่างแต่ว่าหลักๆคือมังงะที่รู้กันนะครับมีกล่องจุ่มแล้วก็มีเกมนะที่ผมเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมแบบตามใน Steam ทั่วไปเกมอินดี้เกม Triple A แล้วก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่จะเป็นเกมเล่นคนเดียวแหละแต่ว่าเกมที่ผมใช้เวลาเล่นกับมันแบบโคตรเยอะอ่ะก็คือเกมนี้นะทุกคนน่าจะรู้จัก League of Legends นะอันนี้เป็นกล่องจุ่มของ League of Legends ก็เป็นอันนี้เป็น KDA เวอร์ชันนะเป็นเวอร์ชันใหม่ ล่าสุดแหละ มีแบบหลายตัวมากเดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันทีเดียวเลยนะอ่ะแล้วก็มาเริ่มกันที่กล่องแรกนะก็จะเป็นกล่อง Astro Boy ที่หน้าปกเป็นขายกาแฟนะอันนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 6 12 แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี Secret อยู่1ตัวซึ่งผมคิดว่าผมอยากได้ตัวที่มันเป็นเชฟผมว่ามันน่ารักดีนะเดี๋ยวมาลองแกะดูก่อนว่ากล่องแรกของเราเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะ ปึ๊บอ่ะมา ลุยกันกล่องแรก พยายามจะไม่ดูการ์ดก่อนดีกว่านะแกะเลย นี่นะ ของ Pop Mart นะครับ มาฉีกเลยโชะโชะ ที่ได้ก็คือเฮ้ยหัวแดงๆเว้ยหัวแดงๆมีตัวไหน อ๋อไม่ใช่หัวขาโถนึกว่าได้ secret โอ้โห ชอบมากตัวนี้โคตรเท่เป็นน้อง Astro Boy นะครับถือเบสนะครับเล่นดนตรีนั่นเอง ค่อนข้างสวยเลยนะตัวนี้ แจ่มแจ่ม อ่ะข้างล่างมันมีแถมอะไรไหมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีฐานไม่มีอะไรให้ด้วยนะ ก็ นี่ เช็คการ์ดตรงกันนะครับ ชอบมากชอบมาก มากล่องต่อไปก็เป็นกล่องใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็เป็น Go Astro Boy Go อันนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด6แบบรวม Secret อีก2นะแต่ว่า Secret เลิกหวังเถอะเพราะว่าผมไม่น่าจะไม่ได้นะ ตัวที่น่ารักน่ารักเลยที่ก็คือแถวบนแหละแถวล่างผมไม่ค่อยชอบเพราะมันมีสีเดียวไงดำชมพูฟ้าเนี่ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถ้าได้แถวบนผมโอเค แต่จริงๆแล้วมันก็น่ารักทุกตัวแหละเดี๋ยวมาลองแกะดูเลยนะ จะได้ตัวไหนวะ เหมือนเดิมครับไม่ดูการ์ดอะไรทั้งนั้นลุยเลย ค่อนข้างลุ้นว่ะ จับในกล่องนี้ไม่รู้อ่ะมันต้องแกะมาเพราะว่ามันค่อนข้างคล้ายกันไง ปึ๊บชแวบ อ๋อเป็นแถวบนดีดีดีตัวนี้น้องตัวนี้น่ารักวิงานดีอยู่นะงานแบบว่ามีน้ำหนักเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมแกะออกมาดูเลย ตัวนี้คือตัวอยู่แถวบนนะครับ แถวบนตรงกลาง นี่ครับ เดี๋ยวพอ มังงะเรื่อง Astro Boy เจ้าหนูอะตอมออกมาเนี่ยก็ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ น่าสะสมมากเซตนี้ของอาจารย์เทสึกะโอซามุนะก็ประกอบไว้ตั้งแต่แบ็กแจ็คนะครับแล้วก็ฮิโนโทริแล้วก็มา Astro Boy อันนี้ นี่ครับ แจ่มครับ ไปกันต่อฮะ มีการ์ดไหมการ์ดอีกใบหนึ่งเหมือนกัน โอเค ก็กล่องนี้เป็นกล่อง League of Legends นะครับ เกมที่พวกเรารักนะครับ เกมหมานะแต่พรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไป KDA นี่เป็น เซตมันมีอาคาริมีอาริเอเวอรินเซราฟีนไคสะโหกูเล่นไม่ถนัดสักตัวเลยเพราะว่าผม main top ไงผมอยู่เลนบน ชอบเล่นตัวถึกๆเลือดเยอะๆตีกันนะ เปิดมาเป็นฐานก่อนไม่รู้ตัวไหนฮะเรามาแกะกันเลยครับ Pop Mart อีกแล้ว ชวบ โหยังไม่รู้นะยังไม่รู้นะตัวนี้ หัวสีฟ้าหัวสีฟ้าตัวอะไรอะเซราฟีนเหรอ ใช่จริงๆด้วยโอ้โห นี่ครับ แน่ เป็นเมนของใครหลายคนเลยนะนี่เซราฟีนตัวนี้มานี่คือเทพเจ้าของเราน้องโซน่านี่ตกกระป๋องเลยนะ นี่มาพร้อมการ์ด KDA All Out เซราฟีนครับ น่ารักมาก ก็จะเป็นมีฐานมันให้ด้วยนะ3ตัว เดี๋ยวลองใส่ดูสิ เรียบร้อย นี่ครับ ก็จะตั้งได้สวยๆครับ ครบกันไปแล้ว3ตัวแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีอีกกล่องใหญ่กล่องหนึ่งเลยนะซึ่งผมมันไม่ได้ซื้อเองอันนี้ได้จากแฟนผมนะซื้อมาให้โอ้โหก็คือ Laura NBA นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งวงการเลยที่ผมอยู่นะก็คือบาสเกตบอลนั่นเอง NBA ใครดูบ้างเชียร์ทีมอะไรลองคอมเมนต์มาดูครับส่วนผมก็นี่แหละครับ LA Lakers ทั้งใจอยู่แล้วนะครับ โหเซตนี้คือแบบอลังการมากนะครับเป็นของขวัญที่ ผมชอบจริงๆนะอันนี้ เดี๋ยวเรามาแกะสดๆเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันมีรวมเป็นโพสต์นะครับสำหรับท่าบาสเกตบอลเนี่ยทั้งหมดประมาณแบบ12ท่าแล้วก็จะมี ตัว Secret นะครับเป็นโลโก้ NBA เลยนะครับก็เป็นท่าของไมเคิลจอร์แดนนะครับ เป็นท่า dunk ของไมเคิลจอร์แดนไม่รู้ว่าจะได้ป่ะนะถ้าได้นี่คือรวยเลยนะ ได้นี่ขายได้เป็นพันเลยนะโอ้โหแต่ว่ามาลองลุ้นกันดีกว่าเดี๋ยวแกะกันสดๆตรงนี้แหละไป เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน แกะตรงไหนได้อะตรงนี้ โห ผมไม่กล้าแกะเลยอ่ะมันสวยมากอ่ะ <laughs> เท่มากเท่มาก นี่ครับ เฮ้ จะทิ้งกล่องหรือเปล่าทิ้งไปก็เสียดายนะน่าจะเก็บไว้ก่อนนะแต่สุดท้ายก็คงต้องทิ้งอยู่ดีมาแกะกันทีละกล่องรัวๆเร็วๆเลยมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นตัว secret ท่า dunk ของไมเคิลจอร์แดนหรือเปล่านะครับ พบกับตัวแรก โอ้โห ของดีอ๋ออันนี้คือเฉลยมาแล้ว อันนี้เป็นทีมบรูคลินเนสนะครับ โอ้ของเยอะนะข้างในอ่ะมีสนามบาสให้ด้วยนะถ้าซื้อครบเซตได้สนามบาสด้วยนะเอาไว้ต่อๆกันหรือเปล่า แจ่มเลย นอกจากกีฬาที่พวกเราชื่นชอบก็คือกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ย ผมเชียร์แบบทีมฟุตบอลก็มีนะเชียร์ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเป็นบาสเกตบอลก็นี่เลยครับ LA Lakers แต่ว่าตัวนี้ครับ Brooklyn Nets เป็นท่า rebound หรือเปล่า สวยมากตัวแรกพบกับตัวนี้เลยน้องลอร่าหัวสีแดงนะมาครับกล่องที่2รัวๆเร็วๆ จอแดนจอแดนขอจอแดนขอจอแดนเถอะขอจอแดน โอ้เป็น Golden State Warrior นะครับ ทีมของพี่สเตฟเฟนเคอรีนั่นเองนะฮะ ไนท์ไนท์นะครับ น่ารักดีครับ มากล่องที่3วิกล่องนี้บุบนิดนึง แสดงว่าเป็นลางดีนะครับ ใช่หรือเปล่าวะ อึ๊บ กล่องที่3เป็นตัวอะไร ปึ๊บ อ๋อคือตัวนี้ครับ Dallas Mavericks เท่อีกแล้วเท่ทุกตัวบอกเลยตรงๆว่า เวอร์ชันนี้ของ NBA ได้ลิขสิทธิ์ NBA มาได้นี่คือเอาเรื่องนะครับ Toy City กล่องต่อมา ปึ๊บ Chicago Bulls ของ จอร์แดนหรือเปล่ามาลุ้นกันครับ อ่ะ อุ๊ยแดงๆอ่ะแดงๆใช่หรือเปล่านะ โอ้ไม่ใช่นะทีม Houston Rockets นี่ ใกล้เคียงใกล้เคียงแดงๆมาแล้ว <laughs> มา กล่องต่อมา ไปกันครับไปกันต่อ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย แดงๆอีกแล้วฮะ ไม่ใช่ Miami Heat ครับ เท่มากนะท่านี้ท่า crossover Miami Heat โอ้น้องตัวนี้สวยจริง สวยมาก Miami Heat ครับ อ่ะไปกันต่อครับตัวต่อไป เลข5ตัว ลุย ลุยลุยลุย ปึ๊บ โอ้ Cleveland Cavaliers นะครับ เสื้อเนี่ยเสื้อของจริงเป็นสีเลือดหมูนะครับอันนี้คือตำนานทีม บ้านเกิดของเลบรอนเจมส์นะครับสุดยอดมาก ไปกันต่อครับ ยังเหลืออีก4กล่องให้ลุ้นมา ชิคาโกบูลส์นะครับ อึบอึบ มา ชุบ อึบ ไป LA Lakers นะครับ ทีมของโคบี้ไบรอันนะครับ สีม่วงทองสุดยอดฮะตัวนี้คือถ้าเกิดไม่นับ Secret ตัวนี้ก็ต้องเป็นที่หนึ่งของผมอยู่แล้วนะครับ ไป3กล่องครับ ไป แกะเร็วมากอ่ะ กลัวเสียเวลาเยอะ มา ลุย เดี๋ยวว่า อยู่ตรงนี้ ชึบ ชึบ อึ๊บอ๋อ Phoenix Suns นะครับ เสื้อสีขาวหัวม่วงนะครับ Phoenix Suns ทีมนี้ก็เก่งครับตอนนี้มีเควินดูแรนต์นะครับ ไป2กล่องสุดท้ายครับ ไป โอกาสลิบหลี่แล้ว <laughs> จริงๆได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าครบเซตแม่งก็เท่แล้วไงแต่ได้มาก็ถือว่าเป็นแจ็คพอต ทีมนี้ทีมฮึบ โอ้ Boston Celtics นะครับทีมแชมป์ปีล่าสุดของเรานะครับ คู่กัดกับ LA Lakers นะครับถ้าใครดูฟุตบอลเนี่ยมีแมนยูลิเวอร์พูลใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็นวงการบาสเกตบอลเนี่ยก็ต้องเป็น LA Lakers กับ Boston Celtics เลยนะครับสีเสื้อสวยนะครับเป็นสีเขียวๆเลยอันนี้ คนไทยก็เชียร์เยอะนะครับทีมนี้เก่งมากรวมแบบเป็นทีมรวมซูเปอร์สตาร์เลยนะครับทีมนี้ และกล่องสุดท้ายของเรานั่นเองนะฮะ จะใช่ Chicago Bulls ของไมเคิลจอร์แดนหรือเปล่ามาดูกันครับ ตื่นเต้นสุดๆ ปาบเข้าให้โห ทะแดนโอ้โหไม่ใช่นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ Milwaukee Bucks นะครับ ของพญากวางยานิส อาเตโตคุมโปนะครับ ทีมนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะครับสไตล์การเล่นโคตรดุดันเลยครับไปดูไฮไลท์ได้เลยนะครับ โห ก็มีทั้งหมด10ตัวนะครับที่เราแกะกันมาได้ ครบเซตของมันเดี๋ยวจะประกอบเป็นสนามบาสนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองเรียงตั้งเรียงดูกันดูดีกว่าครับไปครับขอเวลาแป๊บเดียว ก็เรียบร้อยนะครับหลังจากประกอบสนามแล้วก็เอาน้องใส่แท่นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด10ตัวโหถือว่าเซตนี้เป็นเซตที่ สวยมากๆเลยนะครับของ กล่องจุ่ม นะครับเป็นเซต Laura NBA นะครับ สำหรับใครที่รักบาสชอบบาสอยู่แล้วนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับสำหรับเซตนี้ โคตรจะสวยเลยฮะ ยกบล็อกตอนนี้ก็หลักประมาณ 3,000 กว่า 4,000 ประมาณนี้ครับพอหาได้ในตามแอปต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ครับน้องเซราฟีนแล้วก็เจ้าหนูอะตอมของเรานั่นเองนะครับ แอบตัวเล็กไปเลยนะ <laughs> น้องถือเบส สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับขอเปลี่ยนบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆคั่นเวลานะครับแล้วก็ส่วนใครที่แบบว่าชอบมีกิจกรรมอื่นๆนอกจากอ่านมังงะหรือว่าทำอะไรเงี้ยลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะครับว่ากิจกรรมของเราเนี่ยตรงกันหรือเปล่ามีใครดูบอลดูบาสเล่นเกมหรือว่าเล่นอะไรเงี้ยยังไงลองทักมาคุยกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ครับสำหรับสาวกล่าแย้นะครับ Monster Hunter ภาคใหม่นะครับใครอยากเล่นกับผมนะครับยังไงรบกวนนะครับแอดผมมาที่เดี๋ยวผมแปะ insert ไว้ให้นะครับเป็น ID Steam ของผมนั่นเองนะครับเราก็มาร่วมล่าแย้ล่า monster กันดีกว่านะครับล่าชุดทำของทำอาวุธกันดีกว่าครับสนุกสนุกเลยครับผมน่าจะติดเกมนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะว่าเป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่แบบสมัยวัยรุ่นวัยรุ่นแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับแอดมาแล้วก็คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเป็นการคุยเรื่องแบบว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับมังงะสักเท่าไหร่นะเป็น enjoy แบบอย่างอื่นแทนนะครับแล้วก็ส่วนคลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรนะครับยังไงรอติดตามชมนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ